นี้เราจะมาเช่ารถนะครับ เพื่อจะขับรถไปนอกเมืองไป outlet shopping กันนะครับ ก็จะย้ายเมืองไปที่ฟลอเรนซ์แล้วนะครับ เจอกันที่ฟลอเรนซ์ครับ บ๊ายบาย
โนเซ็นทรัลตอนเช้าคนไม่เยอะเหมือนตอนที่เรามานะคะ ร้านรวงก็ยังไม่ค่อยเปิดดีทุกอันนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินหาก่อนว่า Hertz อยู่ไหนนะคะ เพราะว่าเราเช่ารถ
เราสองคนกำลังจะเดินทางไปสถานีตำรวจนะครับ เพื่อไปแจ้งความ เมื่อกี้เราเช่ารถไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการใบขับขี่ไทยนะฮะใบขับขี่สากลเขาไม่รับ เซ็งมากนะฮะ เราต้องมาแจ้งความที่โรงพักนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยฮะในการเดินทางที่เรามาโรงพักที่ต่างประเทศนะครับ
อันนี้นะคะ แจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปได้รถแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้จาก Hertz นะครับ ได้จาก Sixt Car Rental เตรียมเสบียงก่อน เดี๋ยววันนี้นะครับ เอารถใหญ่ไป outlet กันเลย โอ้ยอะ
เอาจนได้นะครับรถ เอาจนได้ <laughs> ไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่าประสบการณ์ดีๆให้ฟัง ถ้ามันรอดพ้นในทริปนี้
ให้มันรอดก่อนนะค่อยเล่าให้คนอื่นเขาฟัง ให้มันรอดก่อนทุกเนี้ย ให้มันผ่านไปแต่ละวัน ก็สนุกดีนะเอาจริง ดีนะ เราออกเช้า
โอเค เมื่อกี้เราเจอปัญหานะครับ ไปที่ police station มาแล้วนะฮะ ไปทำไอ้รายละเอียดเขาเรียกว่าใบแจ้งความ แล้วก็ไปเช่าที่ Hertz นะฮะ เขาไม่ให้เราเช่า ผมก็เลยกลับมาที่ Sixt นะฮะ เราเช่ารถกันได้เรียบร้อยแล้ว เอาไว้มันผ่านทริปนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมทำยังไงนะครับ ไป ฟลอเรนซ์ ไป outlet ก่อนนะครับ วันนี้ ยังไง
เสียเวลาช้อปปิ้งเลย
เงินเท่าไหร่ก็ต้องเสียนะครับ <laughs> outlet
ตอนนี้เราอยู่กันที่โซลาวาเอาเลทนะคะ หนาว หนาวมาก ฝนตกบางๆนะคะ ขับรถมาหนึ่งชั่วโมงจากมิลาน เดี๋ยวเราจะเริ่ม ที่รองเท้าทอดแล้วกันเนาะ
อืม นี่เราชอบคู่สีน้ำตาลนี้ เราชอบคู่นี้สีน้ำตาลนี้นี่ เท่จัง เฮ้ย คู่นี้เหมือนที่ใส่อยู่ที่บ้านเลยไหม
ตื่นเต้นใหญ่เลย ตื่นเต้นใหญ่เลยคนนี้ คือตอนบีฟให้ทำทริปเนี่ยคือบอกว่าทำยังไงก็ได้แต่ขอมาเอาเลท <laughs> ตื่นเต้นใหญ่
เสียตังค่าเช่ารถไปสองหมื่นกว่าเพื่อมาซื้อของเอาเลทคิดดูลงทุนขนาดไหน
ต้องซื้อสักสองแสนนะถึงจะคุ้มอะ
ครับราคาเอาเลทนะครับลดบางคู่ก็ลด สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บางคู่ก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลฮะ น่าซื้อมากครับเข้ามาที่ Burberry นะครับ ก็ตกใจเลยฮะ คนจีนเยอะมากนะครับ คือเขาไลฟ์ขายของกันในนี้เลยนะครับ เพิ่งเคยเห็นครับ ปกติเห็นที่ประตูน้ำนะฮะ แต่ที่นี่ที่อิตาลีก็มีนะครับ สุดจริงๆครับคนจีนอร่อยไหม
ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ original แต่ใช้ได้
วันนี้นะครับเราเดินทางจากที่มิลานนะครับ จะมุ่งหน้าไปที่ฟลอเรนซ์นะครับ ก็เราเช่ารถคันนี้มานะครับ แล้วก็ระหว่างทางจากมิลานเนี่ยไปที่ฟลอเรนซ์นะครับ เราสามารถที่จะแวะ outlet ได้นะครับ ขับรถจากที่มิลานเนี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งก็ถึง outlet นะครับ แล้วก็ถ้าเราช้อปปิ้ง outlet ไม่นานเนี่ยเราขับรถอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ก็จะถึงเมืองปีซ่านะครับ ที่มีหอเอนปีซ่านะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้แวะที่ปีซ่าเพราะว่าเนื่องจากว่าเรารับรถมาช้าเกินกว่ากำหนดนะครับ แล้วก็เสียเวลาที่ outlet ค่อนข้างมาก เราก็เลยขับรถที่จะเข้าที่ฟลอเรนซ์เลยนะฮะ ก็ใช้เวลาขับรถจากที่ outlet เนี่ยมาที่ฟลอเรนซ์ก็ประมาณสัก สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราก็จะมาแวะเติมน้ำมันกันที่นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยน้ำมันของผมเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นราคาน้ำมันที่ยุโรปนะครับ ที่อิตาลีฮะราคาน้ำมันฮะวันนี้ก็เราเติมไปกันเรียนที่เรียบร้อยนะฮะ ห้าสิบหกจุดเก้าหก นะครับ ก็เหลือน้ำมันอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ถ้าเต็มถังก็คิดว่าน่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบ ยูโรได้นะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถคู่ยากของเรานะครับ เพื่อนำทางในวันนี้